พุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันในการทำบุญพิธีบวงสรวงเจดีย์ชัยมงคลที่วัดใหญ่ชัยมงคลครับ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีที่บริเวณหน้าเจดีย์ชัยมงคล พลอากาศตรี จุลจรูญ แสงงามพาน ผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพอากาศ พร้อมด้วยนายธีรวุฒิสิริวัล ปลัดจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานจุดเทียนชัยในพิธีบวงสรวงเจดีย์ชัยมงคล โดยมีคณะพราหมณ์จากสำนักพระราชวังเป็นผู้ประกอบพิธีบวงสรวงในครั้งนี้ ซึ่งในงานได้มีการแสดงการฟันดาบจากสำนักดาบวังหน้า โดยในการประกอบพิธีบวงสรวงเจดีย์ชัยมงคล เนื่องจากวันนี้เป็นวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สี่ เป็นวันที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประกาศชัยชนะจากสงคราม และเป็นวันที่พระองค์ทรงสร้างเจดีย์ชัยมงคล เมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ทางวัดใหญ่ชัยมงคลจึงได้ถือว่าวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สี่ ของทุกปี ต้องทำการบวงสรวงเพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ได้ทรงมีต่อชาวกรุงศรีอยุธยา และในการบวงสรวงครั้งนี้นะครับ มีนายสมบัติเมธานี ดารานักแสดงพร้อมประชาชนเข้าร่วมในพิธีบวงสรวงเป็นจำนวนมาก
บวงสรวงองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เหตุที่วัดใหญ่ชัยมงคลได้บวงสรวงองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่ ก็สืบเนื่องมาจากว่าพระเจดีย์ชัยมงคลนี้ องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชหลังจากที่ได้รับชัยชนะต่อพระมหาอุปราชา ก็ได้มาวางศิลาฤกษ์ที่จะสร้างพระเจดีย์ชัยมงคลในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่ ทางวัดใหญ่ก็เลยจัดเอาวันที่เอาวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่ ซึ่งเป็นวันวางศิลาฤกษ์สร้างพระเจดีย์ชัยมงคลเป็นวันบวงสรวงขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และวัดใหญ่ชัยมงคลนั้นได้ทำพิธีบวงสรวงมาเป็นเวลาติดต่อกันสามสิบกว่าปีนะตั้งแต่แรกสร้างที่วัดใหญ่ชัยมงคลจากวัดล้างมาเป็นวัดที่มีพระสงฆ์จำพรรษานะสามสิบกว่าปีนี้ก็ทำติดต่อกันมาตลอด และประเพณีนี้จัดให้เป็นงานประจำปีของวัดใหญ่ชัยมงคล นั้นก็ขอเชิญชวนท่านพุทธศาสนิกชนได้มาร่วมพิธีบวงสรวงองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่ของทุกๆปี